เห็นหน้าก็นึกถึงคนสวยอีกสักหนึ่งคนค่ะน้องณิชาแฟนโตโน่
อ๋ออันนี้สวยจริง
นี่เจอกี่ทีกี่ทีเนี่ยเอวเท่านี้
อา เร็วเล็ก
เอวบางร่างเล็กมาตลอดตลอดเลยหลายคนก็อยากรู้อะไรนะที่ทำให้เธอเนี่ยคงความเสียความปังเอวบางหุ่นสับได้ขนาดนี้ตลอด
โอ้โฮ
น้องณิชายืนยันกับบันเทิงไทยรัฐว่าเอาจริงๆคุณพี่อย่ามาคิดว่าหนูไม่กินข้าวนะคะกินเก่งมากค่ะแต่ว่ามันไม่อ้วนเองน่าจะเป็นสไตล์เดียวกับพี่แจ๊กกะลีนกินเก่งเก่งแต่ไม่อ้วน
ค่ะ ค่ะ เออเนาะ อา เรื่องจริง
แล้วเมนูโปรดของคนสวยนะคุณอาหารสาวๆชาวเราเรียกกันว่า
ว่า
หมูกระทะเออปิ้งย่างกันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะขนาดกินเก่งขนาดนี้นะฉายาพยาธิน้อยอะมายังไงพี่โตโน่เรียกบ่อยๆนะ
ว้าย หือ เออ ยังไงอะ
ก็ตั้งให้มาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวที่ณิชากินข้าวน้อยนะแล้วแบบผอมบางเหมือนพยาธิเขากินเยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ไอ้เจ้าพยาธิที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงว่าณิชาเนี่ยเหมือนพยาธิที่ชอนชัยไซเข้าไปในตัวพี่โตโน่
โอ๊ย โอ๊ย
เออทำอะไรคิดอะไรรู้ใจกันไปหมด
ฟังแล้วก็ อืม ฟังแล้วน่ารักดีเหมือนกันนะ เป็นพยาธิแบบชอนไชเข้าไปในลำไส้
ดิฉันว่าเขาคิด ล้ำไปมากเลยนะเออเป็นพยาธิแบบสนิทเข้ามาแบบเข้ามาอยู่ในตัวเลยเออเอาเป็นว่าน้องณิชากับพี่โตโน่เล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยดีกว่านะคะน้องณิชาขาตกลงพยาธิน้อยเนี่ยมันชอนชัยรู้ใจโตโน่ขนาดไหนว่ามา
สุด ๆเลย โอ๊ยโตโน่เอ๊ย
ดู
ทานค่ะ
เออ
หนูกินเยอะนะ แต่หนูก็ออกกำลังกายเยอะค่ะ
ค่ะถ้าถามว่าหมูกระทะณิชากินบ้างไหมคะ
กินค่ะ กินฉ่ำมากค่ะหมูกระทะ คือไม่เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินใดๆค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เขาเขาชอบบอกว่า
หนูตัวผอม
no เป็นเกี่ยวกับว่าหนูเหมือนเป็นพยาธิในตัวเขาที่แบบรับรู้ได้โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลย อะไรประมาณนั้นค่ะ เขาก็จะแซวว่านี่มาเป็นพยาธิในตัวเขาปะเนี่ยถึงรู้ว่าเขาคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีหนังสือเรื่องหนึ่งชื่อว่าเซียวฮื่อยีครับเป็นหนังสือนิยายจีน
อันนี้จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงครับตัวเซียวฮื่อยีมันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มันชอบรู้ทันความคิดของไอเซียวฮื่อยีครับมันก็เลยเปรียบเทียบคนที่มันชอบเนี่ยเป็นพยาธิว่าอยู่ในไส้ในพุงเหรอเราก็เลยเรียกเขาว่าพยาธิน้อย
แล้วเราจะดีจะดีณิชาจะดีใจไหมคะเป็นพยาธิของพี่โน่อะ
ก็ในชีวิตผมผมก็ไม่เคยเรียกใครเป็นพยาธิน้อยนะเขาควรจะดีใจ
นี่ไอ้เต้าพยาธิน้อย
เออ จะเป็นเซียนเหมือนกันนะ
อ่ะเขาก็น่ารักดีอยู่กันสองคนแม่แล้วอยู่กับแฟนแล้วก็มีชื่อเรียกกันน่ารักน่ารัก
ก็แบบลิ้นเหลวเหมือนกัน
เออไอหมูอ้วนไอหมาดำอะไรอย่างเงี้ยเออว่าไปอ่ะ
เอาไปแค่เลย
plan แต่งงานบ้างดีกว่าคุณผู้ชมขาน้องณิชาเขาผันตัวเป็นนางเอกฟรีแลนซ์
Yes
นอกจากละครใหม่กับเจมมาก็มีหนังอีกหลายเรื่องค่ะซึ่งณิชาเองบอกเลยคุณพี่ผ่านไปกี่ปีหนูไม่เคยหมดไฟในการทำงานมีอีกหลากหลายบทบาทให้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองนะคะอ่ะวิแผนงานไม่ใช่แผนงานแต่งว่าฉันพูดไปเรื่อยเออไปฟังณิชาหน่อยค่ะ
เอาเนี่ยเธอ
จริงๆอยากเล่นทุกแนวเลยใช่คือ
เนาะเออ คือบทไหนที่เราอ่านแล้วมันใช่เราก็อยากเล่นบท
คือ ใช่ใช่
เรียกว่าไม่หมดไฟเปิดกว้างตรงนี้
เปิดกว้างมากๆค่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้คือถ่ายหนังค่ะใช่ก็ติดตามได้ปีหน้าค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆอีกทีหนึ่ง
รออัปเดต้เรื่อยๆนะคะแผนหลังจากทำงานไม่ใช่แผนแต่งงาน
โอ อืม ค่ะ
แผนเขาไง
เราก็ไปคิดอื้อฮือไปล้ำเออ
อยากให้เขาแต่งงานเจ้าพยาธิน้อย
ค่ะ